พาไปดูเรื่องราวของหนุ่มโคราชวัย ยี่สิบหก ปีครับ ไปก่อเหตุลักทรัพย์เจ้านายที่ชลบุรี จากนั้นหนีมาที่โคราช ตำรวจบุกไปจับตัวถึงบ้าน แล้วไปค้นที่บ้านเนี่ยครับ เจอชุดพันตรีเก๊ เจ้าตัวอ้างว่าแต่งไว้จีบสาว
ค่ะ
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะ
ครับ
เผื่อแบบเอาไว้หลอกสาวที่ชอบคนในเครื่องแบบอย่างนี้เหรอ
นี่ฮะ เอาไว้หลอกสาวให้สาวๆกรี๊ดนะฮะ
โอ๊ย
ตำรวจสภ.โนนสูงโคราชครับ เข้าไปจับกุมนายกนกพลอายุ ยี่สิบหก ปี ผู้ต้องหาลักทรัพย์นายจ้าง แล้วไปเจอชุดนี้ครับ
อุ้ย
เป็นหลักฐานชุดพันตรีสองชุด พร้อมรูปติดบัตรชื่อพันตรีสิริวัฒน์ตำแหน่งรองผู้บังคับการกองพันสังกัดกองบัญชาการช่วยรบที่สองด้วยนะ
ค่ะ
เอาถ้าเห็นสาวๆหลายคนชอบคนในเครื่องแบบอะคุณผู้ชม แล้วมีใครมาจีบเราเป็นคนในเครื่องแบบอะคือใจมันก็ไปแล้วครึ่งนึงนะ
อันนี้ยศใหญ่โตมากเลยนะ
ยศใหญ่โตด้วยนะ
ยศใหญ่โตมาก ทีมข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องชุดเครื่องแบบทหารแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมพูดเดินหนีอย่างเดียวเลยตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าเอ๊ะแต่งชุดเป็นพันตรีเนี่ยเอาไปจีบสาวเท่านั้นอย่างเดียวหรือไม่
กลับ ครับ
หรือเอาไปหลอกลวงใครเพิ่มเติมไหมฟัง
ค่ะ
เออ
ตำรวจฮะ
อันนี้ต้องตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบ สืบสวนต่อไปว่าเขาแต่งเครื่องแบบเนี่ยเคยไปก่อเหตุหลอกลวงผู้อื่น หรือเคยแต่งหรือเปล่าหรือมีไว้เฉยๆเรื่องอะไรไงใครที่ถูกลักษณะแต่งเครื่องแบบไปหลอกลวงเอาทรัพย์สินหรือไปหลอกลวงกรณีอื่นๆ ก็แจ้งมาได้ที่สภ.โนนสูงก็จะได้เป็นข้อมูลเพื่อดำเนินคดีต่อไป
เนี่ยครับตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะ
ครับ หุ้ยแต่เขาดูแต่งออกมาแล้วก็เท่นะแต่ว่านี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเขาเก๊นะ
เออ เป็นเออเป็นทหารเก๊นะ
ไม่ได้ของจริงนะ เป็น
น่า
ไม่
เก๊
มัน
ของจริง
นะ
มันน่ากลัวตรงนี้แหละว่าพอแต่งแล้วดูเท่ไง
แล้วที่สำคัญครับตำรวจเนี่ยจะตรวจสอบไปยังต้นสังกัด
ครับ
ค่ะ
ว่ามีคนชื่อพันตรีศิริวัฒน์ตำแหน่งรองผู้บังคับการกองพันจริงหรือเปล่า
อือหือ
ค่ะ
เออถ้าไม่มีจริงเนี่ยโดนอีกหนึ่งข้อหานะแต่งกายเลียนแบบทหารแล้วก็มีการปลอมบัตรประจำตัวข้าราชการก็จะขยายผลนะสาวๆใครที่ไป
ครับ
ใครที่โจรคนนี้พันตรีศิริวัฒน์ไปจีบเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ระวังตัวเลยนะ
ค่ะ
หรือไม่งั้นคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ถ้าคุณคิดจะคบกับคนในเครื่องแบบ
เออ
ถามเขาก่อนพี่ ขอยศขออนุญาตถามนะ
อ่า
ตำรวจจริงทหารจริงหรือเปล่า
เขาจะบอกเหรอพี่หนุ่ม
อ่า
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ทุกวันนี้มีแต่คนทัก Facebook ผมมานะ
ครับ
เออ
ใช่คุณอนุวัฒน์ตัวจริงไหม เอา
<laughs> หรือ
ไม่คือถ้ามาถามตัวจริงแล้ว
จริงๆ
อ่า
ก็บอกได้ถ้าไปถามคนที่มาปลอมน่ะ
อ่า
ก็จะไม่ยอมบอกหรือ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้คือมิจฉาชีพมันเยอะมาก
เปล่า
เราก็ดูไม่รู้ว่าคนไหนตัวจริงคนไหนตัว
ใช่
เออ
อ่า
ปลอมไง
ใช่ใช่
หรือที่สำคัญนะเข้าไปดูใน Facebook เขาแล้วก็เอ้ยเขามีเพื่อนเป็นทหารจริงหรือเปล่ามีเพื่อนเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเออเข้าไปส่องที่ทำงานด้วยนะ
ครับ เอ อ เอา เตือนสาวๆหลายๆคนเอาไว้ถูกไหมฮะ
เออ ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้